สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเก็บบักเขือเด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ บักเขือที่เฮาได้แต่งกิ่งไว้ก่อนหน้านั้นเด้อจ้า ที่เฮาได้มาตัดใบไว้เนี่ยจ้า เนี่ยค่ะ บักเขือก็จะแก่แน่เด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ พอดีว่าฝนมันตกทุกมื้อเนาะจ้า เฮาเข้าสวนบ่ได้จ้า เพราะว่าเนี่ยจ้า พื้นมันแฉะเด้อจ้า ดินเหนียวจ้า จ้ะ เดี๋ยวเฮามาเก็บกันเลยเด้อจ้า เดี๋ยวตอนเก็บเฮาก็จะแต่งใบเพิ่นออกพร้อมจ้า เนี่ยจ้า
หน่วยใหญ่
ต้นเดียวเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้า ว่าต้นนี้สิได้หลายปานใดเนาะจ้า หน่วยใหญ่เฮาก็จะแต่งเพิ่นออกเด้อจ้าพี่น้อง หน่วยแก่เฮาก็จะแต่งออกเบิดเลยเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นก็จะได้บ่ต้องมาแย่งอาหาร สารอาหาร หน่วยที่กำลังจะใหญ่เนาะจ้า ค่ะ บ่ซั้นต้นเพิ่นก็จะเลี้ยงหน่วยที่มันแก่เกินไปจ้า เฮ็ดให้ดอกกับหน่วยอื่นบ่ใหญ่เด้อจ้า ปลูกไว้สี่ห้าต้นก็กินบ่ทันแล้วเด้อจ้าพี่น้องนะคะ เวลาเก็บเฮาก็จะแต่งใบเพิ่นออกพร้อมเด้อจ้า นะจ้า อันนี้ก็จะเป็นบักเขือคางกบเด้อจ้า สีเขียวจ้า
หน่วยใหญ่
เนี่ยจ้ะ หน่วยเพิ่นก็จะใหญ่เด้อจ้า ได้แล้วนะ ตัดไปเลยสองลูกข้างล่าง
เนาะ กลัวแก่มันวะ
จ้ะ เหนียวเด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ เฮาก็เลยเข้าสวนบ่ได้จ้า บัดทีนี้เพิ่นก็เลยแก่เด้อจ้า ค่ะ หน่วยใหญ่เบิดแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะมาใส่ปุ๋ยบำรุงเพิ่นเด้อจ้า ตอนแลงๆ จ้า ก็จะใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 15-15 จ้า แล้วก็ขี้งัวเด้อจ้าพี่น้องนะคะ ปุ๋ยเราก็ต้องใส่เรื่อยๆ เด้อจ้า ใส่ทุก 10 มื้อหรือ 15 มื้อก็ได้จ้า เนี่ยค่ะพี่น้อง สามต้นจ้า หน่วยใหญ่ก็ต้องคัดออกเด้อจ้า เนี่ยค่ะ ตัวนี้เพิ่นก็ถือว่าแก่แล้วเด้อจ้า แต่ว่าเราก็ต้องตัดเพิ่นออกจ้า บักเขือก็จะใหญ่ไวเด้อจ้า ถ้าฝนตกเพิ่นก็ยังสิใหญ่ไวจ้า
เต็มตรงนี้ เขียวพันธุ์ขาว
อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะเจ้าพระยาเด้อจ้า หน่วยเพิ่นก็จะสีขาวจ้า เนี่ยค่ะ พอเก็บหมดแล้วเราก็แต่งใบเพิ่นออกพร้อมเด้อจ้าพี่น้องนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะแก่แล้วเด้อจ้ะ แล้วเราก็ต้องตัดเพิ่นออกเด้อจ้ะ
กรรไกรน้อยโพด
จ้ะ เดี๋ยวเราสิแต่งใบเพิ่นออกก่อนเด้อจ้ะ จะได้มองเห็นหน่วยกันชัดๆ จ้ะ
เห็นได้เกามันอยู่ตรงกลาง
ไป
เห็นบ่
ค่ะ มาเบิ่งกันจ้าต้นนี้จะได้หลายปานใดเด้อจ้า หน่วยเพิ่นก็จะแทบจะแก่หมดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง 3-4 มื้อจ้า ฝนตกหน่วยเพิ่นก็จะใหญ่ไวเด้อจ้า นี่หน่วยหนึ่ง หน่วยส่ำนี้ก็กำลังพอกินเด้อจ้าเนี่ยจ้า
เดี๋ยวจะตัวเนี้ย
จ้ะ นี่จ้าต้นหนึ่งจ้ะ ที่เราเก็บได้เด้อจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เก็บไปแล้ว5ต้นเด้อจ้ะ
อ๋อเลือกรูปแบบนี้
จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นคางกบเด้อจ้ะลายเขียวจ้ะ
หมดแล้ว
อันนี้ก็เหลือ2ต้นเด้อจ้ะ ค่ะ ก็จะแต่งใบเพิ่นออกพร้อมเนาะจ้ะ
ต้อง
มื้อนี้ก็ฝนเพิ่งหยุดตกไปเนาะจ้ะ แต่ว่าเราก็ต้องเข้ามาเบิ่งจ้ะ เพราะว่าบักเขือมันแก่แล้วเด้อจ้ะ ค่ะ มีต้นนี้อีกจ้ะ
งามค่ะ
ค่ะ หน่วยหนึ่ง นี่เด้อจ้า บักเขือที่เราเก็บได้จ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเก็บแตงต่อเด้อจ้า เนี่ยค่ะ แตงล้านเด้อจ้า เขาบ่ได้เฮ็ดค้างให้เพิ่นจ้าพี่น้อง เนี่ยค่ะ เพิ่นกะมีหน่วยแล้วเด้อจ้า ก็พอได้กินแล้วจ้า ต้นนี้มีบ่
อันนี้น้อยๆ
ค่ะ ดอกเต็มเลยเด้อจ้าพี่น้อง
ปวดขา
ทางนี้ก็จะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวเด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพามาเก็บแตงกวาฝั่งนี้อีกเด้อจ้า เด้อจ้า แตงกวาที่เราปลูกไว้เด้อจ้า
แตง นี่ สี่ปลอดสาร
เมื่อวานนี้เด็ดไปแล้วหน่อยนึง นี่ปลูก ที่ปลูกใส่กระสอบไว้จ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ
มันเป็นต้น อันนี้ก็เอาใช่ไหม เอาไหม
เอา ไม่เอามันก็แก่
ยังไม่เก็บแก่
จ้ะ แตงกวาเขาก็จะปลูกใส่กระสอบไว้เด้อจ้ะ ตั้งอยู่ข้างบักเขือเด้อจ้ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นบวบจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ เขาก็ปลูกใส่กระสอบคือกันจ้ะ ที่อัดคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ บวบเพิ่นก็กำลังติดดอกเด้อจ้ะ จ้ะ ทางนี้ก็จะมีบวบเด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ บวบเมื่อวานนี้ก็เก็บไปแล้วเด้อจ้า เก็บไปผัดแล้วจ้า ข้างล่างนี่ก็จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้จ้ะ เนี่ยค่ะ ที่เขาปลูกก่อนสิหยุดสงกรานต์เด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ เพิ่นก็จะได้ฝนเด้อจ้า ก็จะมีเนี่ยจ้ะ บ่รู้ว่าอิหยังมากินเพิ่นเด้อจ้าเนี่ยจ้ะ นี่ก็จะเป็นสลัดเรดโอ๊กจ้ะ อันนี้เขาก็ปลูกแยกไว้ตอนก่อนหยุดสงกรานต์เด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ ใหญ่แล้วเด้อจ้า
มันน่าสิไอ้นี่ตัว
จ้ะ อันนี้ต้นใดที่แก่แล้วเราก็จะปล่อยให้เพิ่นติดดอกเด้อจ้า เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์จ้ะ
โอ้ ดูดิ
อันนี้จะเป็นพริกกะเหรี่ยงกาญเด้อจ้าเนี่ยค่ะ หน่วยเพิ่นก็จะขาวๆจ้ะ สุกแล้วเพิ่นก็จะออกส้มๆแดงๆเด้อจ้ะ กระถางทางนี้ก็จะเป็นผักชีจ้ะ ผักชีจ้ะ อันนี้ก็จะมีสลัดเรดโอ๊กจ้ะ ใส่ล้อรถนำเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ ฝนตกหญ้าก็ขึ้นไวเด้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือเข้ามายากจ้ะ เนี่ยค่ะ เบิ่งรองเท้าจ้ะ ดินเหนียวติดเต็มเลยเด้อจ้ะ
งามเนาะ ต้องย้อนออกนะเนี่ย
ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวตอนแลงๆจะพาพี่น้องมาชมสวนผักอีกเทื่อนึงเนาะจ้า กะขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปกันเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ